ค่ำคืนนี้ครับ เหลือเชื่อครับไฮไลท์วันนี้กลายเป็นโควต้าตัวสำรองทั้งคู่เจอกันครับ
เอาละครับแหมดูอัลฟี่นี่ รู้ดีครับว่าแสงมณีนี่หยุดไปนานครับก็ชนเลยครับ อยู่ที่พละกำลังแหละครับนี่ฮะแข้งซ้ายครับยังเนียนเหมือนเดิมว่าโอ้โหแล้วดูอัลฟี่ แม่แกย่างสามขุมเข้าหาโอ้โหโดนศอกครับแม่โดนศอกครับ นี่ถอยไปเหมือนกัน
เอาครับเดินครับอัลฟี่ครับใช้ความใหญ่ครับความเป็นมวยนี่ต้องบอกว่าเป็นรองแสงมณีเยอะครับโอ้โหโยนเข่าเข้าไปครับ ใช้สภาพร่างกายเบียดเข้าไปเตะซ้ายขึ้นมาครับแสงมณีมาซ้ายครับ ซ้ายครับคืนมาครับเอามาซ้ายเหมือนกันครับทิ่มเข้าไปแล้วเตะขวาครับอัลฟี่
โอ้มาถูกทรงเลยครับอัลฟี่ครับ ติดเครื่องเดินเข้าหาครับนี่ครับ ก็ใช้ความแข็งแกร่งสภาพร่างกายที่สดกว่าแล้วครับ ดูแสงมณีครับหยุดไปนานด้วยครับจะกลับมาได้ขนาดไหนครับกับร่างกายในช่วงฟิตซ้อมที่ผ่านมา
เอาครับแยกครับกรรมการศาสตราครับแยกออกมาเดินอุดศอกไม่โดนครับ อัลฟี่โยนเข่าแม่เข้าไม่ถึงเหมือนกันครับจังหวะศอกยังไม่โดนตีซ้ายไปก่อนครับ ขวางแล้วตีซ้ายครับตีซ้ายครับโอ้โหตอนนี้บดเลยครับซ้ายอีกทีครับซ้ายครับแสงมณียังเฉยครับเอารับเข่าไปครับชุดนี้
โอ้โหเอาแล้วครับ กองเชียร์แสงมณีครับใจตุ้มๆต่อมๆหรือเปล่าครับ แม่ดูเข่าของอัลฟี่ครับ เอาแสงมณีต้องงัดแข้งซ้ายครับลูกเก่งมา แต่ถ้าเตะไม่อยู่นี่ดูครับถึงตัวครับ โอ้มวยเข่านะครับฝรั่งมวยเข่าครับ ถ้ามวยฝีมือนี่ออสเตรเลียครับมวยเข่าในอังกฤษครับดูครับโอ้ยศอกครับ
โอ้ตอนนี้นี่ ผมมาเชียร์พี่แสงมณีชักจะคิดหนักแล้วครับโอ้โดนบี้ครับบี้เข้าไปครับโอ้แต่ยังเอาตัวรอดได้ครับตอนนี้นี่อัลฟี่เนี่ยมีตำหนิครับเลือดกำเดาไหลครับจากโดนศอกของแสงมณีเข้าไป
เอาครับ <laughs> ตอนนี้ครับแสงมณีโอ้โหดูครับอัลฟี่ไม่ให้โอกาสได้หายใจเลยครับโอ้เข่าในเด้งเข้าไปโอ้โห เอาละครับ เป็นเรื่องแล้วครับผมมาเชียร์พี่แสงมณีตอนนี้เอาแข้งซ้ายไปติด
เอาครับแต่ยังมีแข้งซ้ายครับแสงมณีเตะไว้ครับซ้ายคืนมาครับอัลฟี่บ้าเลือดครับเดินเข้ามาครับหมัดครับ แล้วจังหวะขวางครับขวางโดนหมัดครับแสงมณีโอ้แล้วมีศอกด้วยครับโอ้ดูครับจังหวะเกมบุกเกมเดิน โอ้ยกนี้นี่ก็มาถูกทางเลยครับอัลฟี่
โอ้โหดูครับ ถือว่ากดดันเจ้าของ รางวัลยอดมวยครับปี 2558 โอ้แสงมณีนี่ต้องงัดฝีมือครับ โอ้เตะนี่อยู่หรือเปล่าโอ้ยโดนศอกครับแสงมณี ดูว่าเหลือเวทีไปด้วยครับแล้วโดนบี้แบบนี้นี่เริ่มจะ ต้องดูระบบหายใจนะครับนี่ฮะถอยมาแล้วซ้าย อัลฟี่ถึงตัวอีกแล้วดูครับหมัดโอ้ยหมัดขวาครับเต็มหมัดศอกอีกทีหนึ่งครับ
โอ้นี่ครับ ดูสีหน้าตามั่นใจมากๆครับ ส่วนฝั่งนี้ครับแสงมณีครับโอ้โหก็คงเชื่อว่าน่าจะตกใจไม่น้อยครับกับสถานการณ์ที่อัลฟี่เดินเข้าหาครับ
โอ้โหอัลฟี่นี่มาแผนแบบ
อ๋อครับโอ้โหเสียงกองเชียร์ต้องบอกว่าดังมากๆครับทางด้าน ของอัลฟี่ครับ
นึกว่าต่อยอยู่อังกฤษ
ยกแรกผ่านพ้นไปครับ กุ้ยช่ายบอกว่านึกว่าต่อยอยู่อังกฤษครับโอ้โหนี่ครับคะแนนอัลฟี่ออกนำครับ10-9ทั้ง3เสียงในยกแรกครับ
โอ้เอาครับแสงมณีนี่จะไปถอยตั้งรับมากเกินไปไม่ได้แล้วนะครับ ยังไงก็ตามครับยกนี้นี่ต้องขยันออกหน่อยครับดูอัลฟี่นี่แกมีทั้งวงในแล้วก็หมัดนะฮะ โอ้แล้วเดินชนตลอดครับดูครับเอาแสงมณีงัดศอกมาครับ โอ้แสงมณีนี่โดนบทครับเด้งตีไปอีกครับเข่าซ้ายครับของอัลฟี่
โอ้เอาครับ ยุ่งไหมครับแบบนี้ครับแสงมณียังไงดีครับต้องเตะให้อยู่ก่อนครับซ้ายครับเตะไปครับโอ้แต่ถึงตัวครับศอกขวาครับโอ้โหอัลฟี่ มาเป็นชุดครับตีครับวงในตีครับ โอ้ตัวใหญ่ตีตัวเล็กด้วยครับ
โอ้แกปั๊มฟัดลัดมันเหลือเกินครับทางด้านอัลฟี่แล้วดูครับศอกบาดโอ้แล้วดูแม่นี่หวังถึงน็อกเลยนะครับ แม่อัลฟี่ หัวจิตหัวใจครับเด็กจากอังกฤษเมืองลอนดอนครับแม่ไม่ธรรมดาครับ ลุยต่อศอกไปอีกทีนึงเอาครับแสงมณีมีทีเด็ดอีกไหมครับ คนมาเชียร์เยอะนะครับวันนี้เอาครับแม่โดนศอกซ้ายไปครับเอาเตะซ้ายได้ครับแม่ทีเดียวอัลฟี่ไม่ปล่อยโอกาสมีหมัดตัดลำตัวครับแสงมณีตั้งไว้ก่อน ป้องกันตัวไว้ก่อนครับ
เอาครับช็อตนี้ยังป้องกันตัวไว้ได้ครับ วนออกมาครับ หมัดครับโอ้โหโดนครับโดนศอกอีกแล้วครับต้องถอยครับแสงมณีขยับเดินเสียบเข่าไปครับ โอ้ใหญ่ครับยิ่งชกยิ่งใหญ่ครับเอาแต่โดนแข้งซ้ายเกี่ยวได้แล้วต่อยอ่ำไม่โดนครับอัลฟี่เจอแข้งซ้ายครับแสงมณีดักไว้ก่อนครับยังไงดีครับเจอศอกซ้ายเสียบซ้ายครับของอัลฟี่มาชุดใหญ่อีกแล้วครับโอ้โห
แม่ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับ ทั้งล่างทั้งบนครับตอนนี้โอ้แสงมณี แม่ดูอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างลำบากแล้วครับโอ้ อัลฟี่นี่แกบุกหนักเหลือเกินครับดูครับยังไม่หยุดเดินมาต่อเนื่องแสงมณีต้องตั้งสู้บ้างครับเนี่ยวงในเกาะมาแล้วฟันโอ้โหดูครับ ดุดันเหลือเกิน
โอ้ดุจริงครับดุเหลือเกินครับแสงมณียังไงดีครับโอ้ตอนนี้นี่ต้องตั้งรับอย่างเดียวครับแต่ตั้งรับแล้วต้านไม่อยู่ครับโดนเข่าโดนศอกครับ เจอขวางไปซะอีกครับโอ้โห อัลฟี่ครับกินอะไรมาครับคึกเหลือเกิน
โอ้นี่ไม่ได้ชนะแค่เข่าอย่างเดียวด้วยนะครับ คือยังมีศอกมีหมัดสลับนะครับดูครับ โอ้ดูแสงมณีครับ นึกว่าต่อกับยอดวิชาช่วงฮอตๆครับเดินตำแบบนี้นี่โอ้โหมันมีแต่นักมวยไทยนะที่เคยเห็น
โอ้นี่ครับนึกว่าสลับล่างกันครับโดนศอกครับโดนศอกต้องถอยครับโอ้ ยังไงครับโดนศอกอีกแล้วครับโอ้ไหวไหมครับชุดนี้ครับรัวชุดใหญ่ครับหมดยกที่2ครับ
โอ้โหส่งแสงมณีเข้ามุมไปเลยครับหน้าบ้านมุมแดงครับโอ้โห หนักเลยครับ สถานการณ์เนี่ยตกที่นั่งลำบากเหลือเกินครับ ส่วนอัลฟี่เนี่ยโอ้โห2ยกนี่แกก็บี้ดีจริงๆครับดูคะแนนครับหลังจากผ่านไป2ยก
โอ้ยังเป็นนั่นอัลฟี่ครับออกมานำไปได้10-9ทั้ง3เสียงครับ2ยก20-18ครับ แสงมณีของเรานี่ต้องมี1นับเพื่อไล่ตีเสมอในไฟนี้นะครับ โอ้แต่ปัญหาคืออัลฟี่ก็ยังเดินอยู่ครับ ซ้ายครับเอาครับเริ่มเตะได้ครับเตะได้เจอเข่าโยนไปวนออกมา หมัดซ้ายครับหมัดครับ พยายามดักไว้โอ้โหเดี๋ยวตีครับถึงตัวขวางแล้ว จังหวะนี้ครับ แยกครับแยกก่อน
สถานการณ์ของแสงมณีนี่ต้องบอกว่า ถ้าพลาดไฟนี้ครับ โอกาสก็ยังไม่ได้ตกรอบ 100% ครับแต่ว่าเขาเนี่ยต้อง ชนะน็อกจากก้าให้ได้นะครับแล้วก็ไปลุ้นให้อัลฟี่เนี่ยแพ้ดาม โอ้โหนอกจากสถานการณ์ที่ต้องชนะน็อกแล้วครับเอาครับแต่ว่ายกนี้ยังมีหวังครับ ไฟหน้าเนี่ยไว้ก่อนครับไฟนี้เอา รอบวกศอกหน่อยครับมีหมัดหรือเปล่านี่ครับเอาศอกมา หนึ่งนับเนี่ยเพื่อที่จะตามตีเสมอครับแสงมณี เอาครับแข้งซ้ายได้เจอศอกอัดเข้าไปโอ้โหลำตัวมาอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว
โอ้พอเดินช้ายืนห่างแสงมณีก็มีโอกาสครับแต่พออัลฟี่ขยับถึงตัว ทางด้านแสงมณีก็โดนและกระเด็นกระดอนเหมือนกันครับโดนศอกครับ เดินไปครับศอกซ้ายครับขยับหมัดขวาครับหมัดครับรัวเข้าไปครับเดินต่อครับ ยังไงดีครับโยนเข่าเข้าไปครับอัลฟี่ศอกอีกทีหนึ่งโอ้โห
นี่ครับดูจำนวนอาวุธที่เข้าเป้าครับโอ้ยดูทางฝั่งของอัลฟี่ครับขวามือมุมน้ำเงินนี่ถือว่าโดดเด่นกว่าเลยนะครับ โดยเฉพาะเข่าเนี่ย32 ครั้งนะครับแม่เอา แต่มณีเนี่ยต่อยหมัดได้17 ครั้งนะครับเดี๋ยวดูว่าจะ สามารถที่จะพลิกเกมได้หรือไม่ครับในยกนี้
เอาครับผ่อนเกมบ้างครับนาทีสุดท้ายครับ แสงมณี ดึงแล้วเจอแข้งของอัลฟี่ครับทางจังหวะเตะขวาไปครับ นี่ครับ อัลฟี่น่าจะเห็นครับว่าจังหวะเตะตัวเองเป็นรองครับก็เลยเตะสักหน่อยครับ เตะอีกทีครับอุ้ยเข้ามาศอกครับแสงมณี โอ้นี่ครับ รูปร่างเรื่องของสภาพร่างกายการล้างเวทีไปมีผลทั้งนั้นเลยครับ
โอ้โหดูครับ ถือว่า เซอร์ไพรส์แฟนๆหลายคนเลยนะครับ อัลฟี่นี่มาทื่อๆแต่ว่าไฟนี้นี่แกมาครบเครื่องครับแม้ว่าจะเป็นคือการป้องกันตัวเนี่ยไม่ใช่จุดเด่นครับแต่ว่าใช้ร่างกายครับ บดเข้าไป ส่วนแสงมณีนี่โอ้โหหนีไม่ออกจริงๆครับดูครับ ก็พยายามจะชกในรูปแบบฝีมือแข้งซ้ายครับแต่มันหนีไม่ออกครับ อัลฟี่เนี่ยก็เดินติดถึงตัวโอ้แล้วดูมั่นใจแล้วครับ
โอ้ นี่ครับมันอกมั่นใจครับแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ โอ้ดูครับ ก็ยอมรับกันเลยครับเต็มที่แล้วครับ
โอ้อัลฟี่นี่
Ladies and gentlemen, of the three rounds of Muay Thai action, we go to the judges' scorecard. All three judges scored is about 30-27. Declare your winner by way of unanimous decision. Blue corner, Alfie Pierce ส.เดชะพันธ์
เอาครับสุดท้ายก็เป็นคะแนนสำคัญของอัลฟี่